ชีวิตไม่ได้ปูไว้ด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อมีโอกาสเมื่อมีปัญญา มีกำลังพอที่จะทำอะไร ให้เราสุขเล็กๆน้อยๆที่ไม่ผิดต่อผู้ใด ก็จงรีบทำ ถ้าเราหวังความสุขจากเพื่อนมนุษย์ มันไม่มี เราจงหันมาสุขอยู่กับวัตถุสิ่งแวดล้อม ที่บรรจงสร้างสรรค์ให้สะอาดสวยงาม เพื่อเป็นอาหารตา อาหารใจ แม้ไม่มีใครนั่งนอนอยู่ข้างๆ มันก็เป็นอีกหนทางที่เยียวยาใจได้บ้าง จะได้ไม่จุกเจ้าหมกมุ่นจนตัวเองอับเฉา หมาแมวก็ยังมีอีกมากมายที่คอยเป็นเพื่อน คอยเคียงข้างเราไม่ห่างหาย ตามกำลังที่เราพอมี ทั้งกำลังกายกำลังใจที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง และทุนทรัพย์ที่เราพอเจียดมาทำได้ ก็จงรีบทำ อย่าให้ตัวเองจุกเจ้าหมกมุ่น วิธีคิดบำบัดซึมเศร้าค่ะ ในโลกใบนี้จะมีสักกี่คนที่รักเรา จริงใจทุ่มเทใส่ใจในตัวเราอย่างจริงจัง น้อยมากจริงไหมคะ ดังนั้นใส่ใจรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆ จะได้มีเรี่ยวแรงไว้ดูแลคนที่เรารักได้นานๆนะคะ ใครไม่รักไม่เป็นไร รักตัวเองค่ะทุกคน กว่าจะมีวันนี้เหนื่อยหนักมาแค่ไหน ท่องเอาไว้ในใจว่าวันนี้เราจะสุข สุขภาพดีทั้งกายและใจ เราจะมีแต่รอยยิ้มอิ่มเอมใจ เราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆตามกำลัง อย่างไม่นิ่งดูดายต่อความสวยงามที่เราปรารถนา เราสู้ทนฟันฝ่ามาเท่าไหร่แล้ว ความดีงามที่เคยทำจงทำต่อ ส่วนใดที่ผิดพลาดก็ต้องแก้ไข จำเอาไว้ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรา คนที่นิ่งเฉยเฉื่อยชาไม่สนใจใยดีเรา อย่าได้แคร์ คนที่อยู่เคียงข้างเรา เรารักและหวังดีแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีๆให้กับเขา แต่เขาปฏิเสธเราในทุกเรื่อง นั่นหมายถึงเขามีพลังต่อต้านเราลูกเดียว ไม่มีพลังบวกใดๆ มีแต่พลังลบคอยฉุดกดทับบั่นทอนเรา จงอย่าได้เสียใจกับคนประเภทนั้นเลย ปล่อยวางซะ เขาทำดี เขาก็จะได้ดีถึงเขาเอง แต่ถ้าเขาทำแย่ๆไม่ยอมแก้ไข มันก็เป็นเรื่องกรรมของเขา เราต้องยืนหยัดอยู่ได้ด้วยกำลังกายกำลังใจ กำลังสมองสองมือและปัญญา เงินทองก็พอมีไม่ได้ขัดสน ไม่ได้มีอะไรต้องลำบากมากมาย ทำไมเราต้องจุกเจ้าทุกเศร้าเหมือนคนจนปัญญา ยิ้มเริงร่าเข้าไว้ เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายด้วยสิ่งแวดล้อมดีๆ โดยรอบตัวเรา ทำใจให้สุขก็สุขได้ ปลุกใจตัวเองให้เข้มแข็งค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กริณท์ unlock เลขมงคลสาธยาย สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง และก็เพื่อนๆที่รับฟังขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ